ควักเที่ยวนี้เป็น10 ล้านสำหรับการประกวด Miss Thailand Chinese
โปรเจกต์มันก็ใหญ่แล้วมันก็มีความเสี่ยงแล้วก็ทุกวันนี้หนูเครียดมากจนหนูแบบไม่รู้จะทำยังไงหนูก็ต้องคิดว่า ทุกอย่างอ่ะมันคือเกม
บางทีเธอก็เคยแบบแสดงอาการเหวี่ยงเหวี่ยงเล็กๆกับบรรดาแฟนคลับของศิลปินต่างชาติไปบ้างนิดหนึ่งเคยมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ ขับออกไปเอาเก้าอี้ออกไปเลยจะได้เห็นชัดๆ
เข้มเข้มแล้วก็งกมากแค่เดินชนกับเธอนิดเดียวสะดุดหน่อยเดียวเกลือหล่น3กระสอบโกยไปล้างแทบไม่ทันเลย
ไม่ซื้ออะไรเลยไม่ซื้อเด็ดขาดยังไงก็ไม่ซื้อเวลาอยากได้อะไรก็ จะจินตนาการว่าตัวเองได้แล้ว
เธออยากขับรถยี่ห้อดีๆเธอก็ไม่ยอมซื้อแต่เธอไปยืมเพื่อนมาขับจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ ก็รู้แล้วไงว่าเป็นยังไงขับแล้วรู้แล้วอ่ะไปคืนเขาไม่เสียตังค์สักบาทสบายใจด้วย
แต่ไอ้ที่อยากได้นาฬิกาแพงๆนะคะแล้วก็เอากรรไกรไปตัดรูปนาฬิกาแล้วก็มาทากาวแปะอยู่บนข้อมือแล้วบอกว่าเดียนมีนาฬิกาเรียบร้อยแล้วอันนี้เดียนว่าบ้ามากค่ะ
เวลานักข่าวสัมภาษณ์หนูเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมักจะไม่ค่อยตอบ
ว้าย คนที่เดินอยู่เมื่อกี้แล้วเป็นภาพโอบไหล่คนนั้นคือคนปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ
กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตรงตอนนี้ได้เป็นถึงด็อกเตอร์แต่ไดก็ say no bye bye กันไปคนละทิศคนละทางแล้วมันเกิดจากไดไม่ happy หรือเกิดจากอะไรคะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง Star Max แซบทั้งช่อง กดง่ายจำง่ายหมายเลข12